โรงเรียนบ้านดอนเงิน สวัสดีค่ะ โครงการรักการอ่าน พัฒนาการเรียนรู้ มุ่งสู่ เอ็น ที
โรงเรียนบ้านดอนเงิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพะเยาเขตสองค่ะ
เพื่อส่งเสริมในการอ่าน เพื่อเป็นวิธีในการหาความรู้
และต่อยอดองค์ความรู้ให้สูงขึ้น
ไม่ต้องอ่านให้มากเหมือนใครเขา จงอ่านเอาเท่าที่เราจะอ่านไหว เรื่องที่อ่านไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่อ่านไปให้เข้าใจแค่นั้นพอ ไม่ต้องเร่งแข่งอ่านกับใครเขา ใจของเรารู้ค่าคำที่อ่านต่อ เปิดใจรับคำไทยให้เพียงพอ แล้วสานต่อช่วยพาใจให้ไกลทาง
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อแก้ไขปัญหาทักษะการอ่านนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และสร้างพื้นฐานทักษะการอ่านให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียน เพื่อ สาม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนเงิน มีความคิดสร้างสรรค์ใฝ่เรียนใฝ่รู้ รักการอ่าน รักการเขียน และรักการค้นคว้า
การดำเนินกิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมบันทึกรักการอ่านชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สอง กิจกรรมนำเสนอความรู้หน้าเสาธง
ตัวประกอบใส อยากเป็นตัวประกอบของใคร อยากเป็นตัวประกอบของใครต้องผ่าน
สาม กิจกรรมนักอ่านยอดเยี่ยม สี่ กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ
วันนี้หนูจะมานำเสนอ ภาษาไทยวันละคำ ยาเสพติด อ่านตามนะครับ ปฏิเสธ
ห้า กิจกรรมบูรณาการเรียนรู้ส่งเสริมทักษะการอ่าน
กรรมที่ หก เน้นการบูรณาการการอ่านการเขียนกับสวนผักสมาร์ทฟาร์ม บี ซี จี หนึ่ง การอ่านจับใจความที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับสวนผัก แล้วตอบคำถาม ตั้งแต่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สอง จัดทำนิทานที่เขียดน้องอ่านโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นเรื่องเกี่ยวกับสวนผัก แล้วนำไปให้น้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงห้า ฝึกอ่านเพื่อความรู้ความเพลิดเพลิน และสร้างความสนใจในการอ่านหนังสือ มีการตั้งคำถามท้ายเล่ม เพื่อทดสอบความเข้าใจในการอ่าน
เรื่องสมาร์ทฟาร์มแสนสุข ว้าว สวนสมาร์ทฟาร์ม ในที่สุดพวกเราก็ได้ไปดูแล้ว
โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาการอ่านร่วมกัน เพื่อพัฒนานักเรียนตามระดับชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง
สอง ครูแต่ละชั้นเรียนมีนวัตกรรมแบบฝึกการอ่านเพื่อนำมาใช้ในการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนในห้องเรียน
สาม โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาการอ่านร่วมกัน เพื่อพัฒนานักเรียนตามระดับชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง สี่ นำกิจกรรมมาใช้บูรณาการการเรียนการสอนในห้องเรียน ครูมีการพัฒนาตนเอง นักเรียนมีความกระตือรือร้น
หนังสือวันละนิด จุดประกายความคิดวันละมาก มาอ่านหนังสือด้วยกันนะคะ
รู้มาก คิดคิดกว้างปัญญาไว ใช้เวลาว่างด้วยการอ่านหนังสือนะครับ